แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ คันนี้สวยๆครับ เพิ่งมานะครับ เป็นรถผ่านการใช้งานมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับ อ่า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ อ่า ลูกค้าดาวที่ ห้าหมื่น ได้นะครับ ผ่อนกันยาวๆได้เลยครับ ผานลูกค้าเลือกได้ครับ เลือกผานบุกเบิกผานพวนลูกค้าเลือกได้เลย คันนี้สภาพสวยครับ ยางดอกลึกอย่างนี้เลย แล้วก็มีเบสถ่วงล้อหลังแถมให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าล้อสีเดิมครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ อ่า ครับผม ก็ยางหลังซ้ายขวาก็สภาพจะเหมือนเหมือนกันครับ ดอกลึกเหมือนกันอย่างนี้เลยครับ เนื้อตัวสะอาดสะอ้านครับ ครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับ เป็นรถผ่านงานมาไม่เยอะนะครับ ครับ นี่ครับ สภาพก็อาจจะมีถลอกมั่งนิดหน่อย จากการใช้งานนะครับ แต่รถก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองทุกลูกนะครับ กรองอากาศ กรองไฮ ทุกอย่างตรวจเช็คให้แล้วครับ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนก็ทักเข้ามาครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ อ่าสนใจก็ทักเข้ามา ห้าศูนย์หนึ่งแปด เงินผ่อนครับ ก็มีอยู่คันเดียวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม สนใจรถแทรกเตอร์ก็โทรด่วนนะครับ สวัสดีครับ